เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเรา คนสำคัญออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้ แต่ณจุดใดจุดหนึ่ง หลายๆ อย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง แล้วตอนนี้เราก็ต้องทำแบบนั้น ผู้เล่นเข้าใจสถานการณ์นี้ดี คล็อปว่าต่อ กลุ่มผู้นำของลิเวอร์พูลตอนนี้ลดลงจาก 6 เหลือ 4 คน ฟานไดค์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน และอลิสัน เบเกอร์ คือชื่อเหล่านั้น ซึ่งคล็อปเองก็ยอมรับว่าผู้เล่นคนอื่นๆ ต่างก็มีความพร้อมที่จะก้าวขึ้นมามีความรับผิดชอบตรงนี้เช่นกัน มันไม่ใช่แค่ว่าทีมนี้ถูกนำโดยแค่มิลลี่และเฮนโด พวกเขาต่างมีบทบาทที่สำคัญ แต่หากไม่มีคนอื่นๆ มันก็ออกมาไม่ได้ผลเช่นกัน ไม่มีใครต้องเป็นเจมส์มิลเนอร์คนต่อไป หรือเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันคนต่อไป พวกเขาสามารถเป็นในแบบของตัวเองได้ นั่นจะทำให้เราเจอโอกาสที่แท้จริงสำหรับการพัฒนาใหม่ๆ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริง อย่างแรกเลยนะ คนเราต้องการความเปลี่ยนแปลง และจากนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงและทุกๆคนต่างมีความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง มันไม่มีทางรู้ล่วงหน้าแน่ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ ก็ต่อเมื่อคุณได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเหมาะสม แต่เรามองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับมัน เราก็ตื่นเต้นเช่นกัน ความประทับใจที่ผมได้รับในตอนซ้อมทุกๆเซสชั่นที่ผ่านมาคือบรรดาเด็กๆ พร้อมจะมีส่วนร่วม และพวกเขาทำได้ดีจริงๆ ขณะที่ฟานได้เผยต่อว่าผมเห็นผู้นำและผู้เล่นหลายคนที่สามารถมาเป็นผู้นำของทีมได้ เรามีผู้เล่นมากมายที่มีความสามารถแบกความรับผิดชอบได้ ผมมั่นใจเลยว่านั่นจะเกิดขึ้น คนที่ย้ายออกไปต่างมีความสำคัญมากๆต่อเรา ด้วยทั้งประสบการณ์และคุณภาพ ตอนนี้คนอื่นๆต้องก้าวขึ้นมา ต่อมาเมื่อคล็อปถูกถามว่าประหลาดใจไหมกับการที่เฮนเดอร์สัน เป็นคนต้องการออกจากลิเวอร์พูลหลังได้รับข้อเสนอสุดงามจากอัลเอเจฟาร์ก ใช่แน่นอนอยู่แล้วกุนซือเลือดน้อยตอบ แล้วเขาพยายามที่รั้งให้เฮนโดอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลหรือไม่ เขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเฮนโดกับผมเติบโตขึ้นมาตลอด 8 ปี เขาทราบถึงสถานการณ์ดีว่าเราต้องการเก็บเขาเอาไว้ แต่หากเราต้องการย้าย มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไปขัดขวางเขา มันคือความเคารพแบบเต็มเปี่ยม มันไม่ใช่เรื่องว่าผมจะรั้งเขาไว้หรือไม่ มันเกี่ยวกับว่าผมมีปฏิกิริยากับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร นั่นคือวิธีที่ผมเข้าใจในบทบาทของผม ตอนคุณได้เห็นวิดีโอที่ผู้เล่นทำให้กับเขาเมื่อคุณได้ดู คุณก็จะรู้ทุกๆอย่างเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ ทุกๆคนต่างอยากให้เพื่อนๆของพวกเขาพูดแบบนั้น ตอนที่คุณออกจากที่ไหนสักแห่ง เขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว จอร์แดนจะคิดถึงพวกเรา และเราจะคิดถึงเขา แต่เราต้องเดินหน้าต่อ ซึ่งนั่นคือความจริง ปิดท้ายคำพูดของฟานไดค์ถึงการไม่มีเฮนเดอร์สัน การไปของเขาเราจะคิดถึงเขามากๆ ทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้นำแน่นอน เขาเป็นคนที่สำคัญต่อเรามาก ในเรื่องความสำเร็จของเราตลอดหลายปีมานี้ แต่มันคือส่วนหนึ่งของโลกฟุตบอล มีผู้เล่นเข้ามาก็ต้องมีผู้เล่นออกไป และคนอื่นๆก็ต้องก้าวขึ้นมา นั่นคือเรื่องจริง ไม่ใช่แค่การหากัปตันทีมคนใหม่เท่านั้น แต่การไร้อยู่ซึ่งเฮนเดอร์สันและฟาบินโยคือเรื่องสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องการคนเข้ามาแทนที่ลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับเซาท์แฮมป์ตันเรื่องโรเมโอลาเวียก็จริง แต่ยังหาบทสรุปไม่ได้เรื่องการจ่ายค่าตัว นั่นไม่ใช่ความคิดที่แย่อะไร เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนั้น มันชัดเจนอยู่แล้ว เรากำลังทำงานในการแก้ปัญหา คล็อปตอบคำถามเรื่องความสำคัญของการเสริมทัพก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ ว่าด้วยกัปตันของสโมสรลิเวอร์พูลคนต่อไป เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเดาออกแล้วล่ะว่าเป็นใคร แน่นอนว่าตัวเต็งก็คือเฟอร์กิล ฟานไดค์ที่ทำหน้าที่อยู่ใน 2 เกมกระชับมิตรที่ผ่านมา และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นไปตามที่เจอร์เกนคล็อปได้เกริ่นเอาไว้ก่อนแล้วในการสัมภาษณ์เมื่อหัวค่ำที่ผ่านมา แต่ก็น่าสนใจว่ารองอันดับที่ 2 3 4 นั้นจะตกเป็นของใคร ยิ่งรองอันดับที่ 2 นั้นยิ่งน่าจับตามองเลยทีเดียว และโดยปกติแล้วคล็อปมักที่จะเลือกกัปตันทีมลงสนามในเกมนั้นๆ ถ้าไม่สำคัญ หรือเกมอุ่นเครื่องบางครั้ง เขามักที่จะตัดสินใจเลือกมอบปลอกแขนให้กับผู้เล่นที่อยู่กับทีมนานที่สุด แต่แน่นอนว่าครั้งนี้เป็นการตั้งแบบเป็นทางการแล้ว และเชื่อว่าคนที่มีโอกาสที่จะได้รับเลือกรองกัปตัน ก็น่าจะหนีไม่พ้นผู้เล่นอย่างอลิสันเบเกอร์ แอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ไม่ว่าจะเป็นใครและไม่ว่าใครจะเป็นกัปตัน หรือรองกัปตันลำดับที่เท่าไหร่ ทุกๆคนก็ล้วนแล้วแต่ถูกกลั่นกรองความเหมาะสมจากคล็อปแล้วล่ะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ทำการติดต่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของฮาวิเอลเลียตกองกลางวัย 20 ปีจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่พวกเขานั้นแสดงความสนใจที่ชัดเจน กับทางผู้เล่นเป็นอย่างมาก แต่แน่นอนว่าเจอร์เกนคล็อปปฏิเสธที่จะขายนักเตะรายนี้ออกไป เนื่องจากเขาต้องการผู้เล่นนั้นเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการสร้างทีมที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเกมที่จะถ่ายทอดสดทาง LFC TV และ LFC TV Go เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่แน่นอนว่าเรามีนักเตะมากมายที่สามารถแบกรับความรับผิดชอบได้ และต้องแบกรับความรับผิดชอบนั้น ดังนั้นผมมั่นใจเลยว่านั่นจะเกิดขึ้นแน่ แต่เห็นได้ชัดว่าบรรดาคนที่ย้ายออกไปล้วนแต่สำคัญสำหรับเรา โดยประสบการณ์ของพวกเขาและเห็นได้ชัดว่าด้วยคุณภาพที่พวกเขามีด้วย แต่คนอื่นๆก็ต้องก้าวขึ้นมาแล้วในตอนนี้ พูดถึงการจากไปของเฮนเดอร์สัน เห็นได้ชัดเลยว่าเราจะคิดถึงเขาอย่างมากแน่ๆในฐานะนักเตะคนหนึ่ง แต่แน่นอนว่าในฐานะผู้นำด้วย ในฐานะกัปตันทีม เขาเป็นคนที่สำคัญกับเราอย่างมาก ในความสำเร็จที่ผ่านมาตลอดหลายปีล่าสุดของเรา ในความสำเร็จสำหรับสโมสรในหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเราจะคิดถึงเขา เราจะคิดถึงเขาอย่างมาก แต่นั่นคือส่วนหนึ่งของโลกฟุตบอลเช่นกัน นักเตะมาแล้วไปและคนอื่นก็ต้องก้าวขึ้นมาในตอนนี้ และนั่นคือความจริง แต่เราจะคิดถึงแน่ๆ ผมจะคิดถึงเขาอย่างแน่นอน และเราขออวยพรให้เขา พูดถึงว่ามันเป็นความรู้สึกภายในทีมหรือไม่กับความต้องการที่จะทำให้อะไรเข้าที่เข้าทางจากฤดูกาลที่แล้ว แน่นอนผมคิดว่านั่นคือปัญหา เห็นได้ชัดว่าเราทุกคนเป็นมนุษย์ และตลอดหลายปีล่าสุดเราทุกคนประสบความสำเร็จด้วยกันมากมาย และถ้าคุณมีฤดูกาลแบบที่เรามีเมื่อปีที่แล้ว จุดที่สิ่งต่างๆ มากมายไม่เป็นไปอย่างที่เราทุกคนต้องการแล้วล่ะก็ คุณก็ต้องการที่จะทำให้มันถูกต้องเหมาะสม ตลอดช่วงปรีซีซั่นมันดีมากๆ หนักมากๆ แต่ก็ดีมากด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถเป็นประโยชน์กับเราได้ในช่วงเวลาที่เหลือในฤดูกาล อีวานชวาคอฟรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังมีความสนใจในตัวของโรนัลด์ อาราโคกองหลังของบาร์เซโลนาในเวลานี้ลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ของเขากับบาร์ซ่ามาโดยตลอดจากที่ผ่านมา และมีความเป็นไปได้อย่างมากที่เขาจะพิจารณาในการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ วืดโบนัสก้อนโตซาดิโอมาเน่ลาบาเยิร์นทำลิเวอร์พูลชวดเงิน 330 ล้าน บาเยิร์นมิวนิกประกาศยืนยันว่าซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลกำลังเจรจาย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ ทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบีย หลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทัพเสือใต้นัดลงเตะอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับคาวาซากิฟอนตาเล่ที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้คาดว่าอัลนาเซอร์ยอมจ่ายให้บาเยิร์นราว 40 ล้านยูโร พร้อมกันนี้ยังให้ค่าเหนื่อยนักเตะปีละ 25 ล้านยูโร และยังได้ไปเล่นร่วมกับคริสเตียโน โรนัลโด อดีตสตาร์แมนเชสเตอร์อีกด้วย มาเน่ย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาเยิร์นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยค่าตัวบวก add-on 35.1 ล้านปอนด์และเว็บไซต์ This is Anfield ก็รายงานว่า การที่แข้งเซเนกัลจะย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ ยังส่งผลให้หงแดงต้องชวดเงินโบนัสก้อนโตตามไปด้วย สื่อเมืองผู้ดีเผยว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินค่าตัวเบื้องต้นจากบาเยิร์นจำนวน 27.5 ล้านปอนด์เท่านั้น ขณะที่ add-on อีก 7.6 ล้านปอนด์แทบไม่ได้เลย เนื่องจากลงสนามให้เสือใต้ไม่ครบ ตามจำนวนนัดที่กำหนดกันไว้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ